คู่จิ้นหน้าใสฉบับคนอยากสิวหายต้องคู่นี้เลย เป็นอีกคู่ที่กระแสการตอบรับดีมากๆ ด้วยความว่าคู่นี้เอ็มใช้เองนะทุกคนเลยอยากจะมาบอกต่อว่าใช้เถอะมันดี ถ้าใครอยากได้งานสุขภาพผิวดี ลดรอยสิวฝ้ากระ อยากให้มีความแบบเฮ้ยรูขุมขนกระชับนะอะไรแบบเนี้ยหรือลดริ้วรอยให้ผิวอิ่มฟู ต้องใช้คู่นี้เลย ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเซรั่ม whitening นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ มีสารสกัดของไข่ขาว และมีไฮยาลูรอนหลักกันทุกคนตัวนี้ทำให้ผิวนุ่มตื่นมาหน้าเด้งอิ่มฟู ใครผิวแห้งขอแนะนำตัวนี้เลยไม่ผิดหวัง หรือใครเป็นรอยสิวจุดด่างดำฝ้ากระตัวนี้จะช่วยทำให้จางลงไวมาก และอีกตัวจะเป็น Miraku Tofu Night Cream Repair มีส่วนผสมของน้ำนมผึ้ง royal jelly แล้วก็ตัวเต้าหู้ และยังมีสารสกัดของกลีเซอรีน หลักๆอะทุกคนผิวนุ่มสิวยุบ หน้าชุ่มชื่นผิวอิ่มฟูเติมน้ำให้ผิว และตัวนี้ยังสามารถเป็น sleeping mask ให้ได้อีกด้วย ยิ่งทายิ่งหน้านุ่มหน้านิ่มหน้าอิ่มฟูมาก ใครที่เป็นสิวมีฝ้ามีกระ และถ้าอยากเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้ผิว เน้นหน้าใสลดสิวฝ้ากระ กระชับรูขุมขนลดริ้วรอย ต้องใช้คู่นี้เลยค่ะ